ทุกคนตอนนี้โอลิฟเครียดมากหลังจากที่ IG โดนแฮ็กเมื่อวาน ตอนนี้ LINE โดนลบไปแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากใช้อีเมลนั้นสำหรับใครที่ติดต่องานค้างไว้ยังไงรบกวนทักมาใหม่นะคะ แล้วก็ใครที่จะติดต่องาน add ไลน์มาใหม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ไลน์โดนลบเหรอคะหลังจากโดนแฮ็กเมลเมื่อวานโดนแฮ็กไอจีแล้วตอนนี้โดนไลน์เหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ โดนแฮ็กไลน์แล้วก็คนที่เข้าแฮ็กไลน์เราไปเขาทักมาหาเราเพราะว่าเราสมัครไลน์ใหม่แล้วเขาทักมาบอกว่าถ้าอยากได้ไลน์คืนให้โอนเงินมา 2,000 บาท แล้วก็เราก็กลัวด้วยความอยากได้ไลน์คืนเราก็รีบโอนเงินไป แล้วพอโอนเงินไปเสร็จไลน์นั้นก็หายไป เราก็สรุปเราก็เสียเงินฟรีแล้วเราก็ได้สมัครไลน์ใหม่แล้ว ตอนนี้ลูกค้าที่ติดต่องานไว้แล้ว แล้วก็ลูกค้าที่จะติดต่องานใหม่ก็ ขอโทษมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ใช่ค่ะ
ช่วยติดต่อกลับมา
ยังไงช่วยติดต่อกลับมาหาโอลิฟด้วยนะคะ พี่โอลิฟไม่ได้ ลบไลน์หรือว่า delete ตัวเองทิ้งนะคะ มีคนแฮ็กไลน์โอลิฟค่ะ
แล้วส่วนไอจีล่ะคะที่โดนแฮ็กไปขายได้คืนมาแล้ว
ค่ะ ส่วน IG คนที่เขารับซื้อ IG ไปเป็นคนที่โดนหลอกอีกครั้งหนึ่งที่โดนซื้อ IG ของลิฟไป เขาก็ทักมาบอกลิฟว่าเขารับซื้อมาจากนายจุดจุดจุดจำนวนเงินหลายพันอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาก็โดนหลอกอีกที แต่ว่าตอนนี้ IG โอลิฟได้กลับคืนมาแล้ว แต่ว่าโดนบล็อกชื่อไป 14 วันยังไงต้องรอก่อนนะคะ แต่ว่า IG ยังเป็น IG เดิมค่ะ
แล้วไลน์
และไลน์ตอนนี้ก็ สมัครใหม่สรุปไลน์ของลิฟที่โดนแฮ็กไปก็คือโอนเงินไปให้เขาเขาบอกจะให้คืนเขาบอกจะคืนไลน์ให้ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ อยากฝากถึงคนที่มียอดคนดูเยอะๆพวกแฮ็กระวังจะโดนหลอกเพราะโอลิฟโดนมาแล้วโอลิฟก็พลาดจนได้
แต่โอลิฟโดนหลอกหลังจากที่พี่อิงฟ้าเตือนเลยนะคะ
ใช่พี่อิงฟ้ามิสแกรนด์เขาเพิ่งเตือนโอลิฟมาเลยวันนี้เมื่อช่วงบ่ายว่าให้ระวังให้ตั้งทุกอย่างเป็น2ชั้นหรือหลายชั้นถ้าได้มากกว่านั้น
พอเตือนเสร็จรีบตั้งยังคะ
ยังแล้วก็โดนแฮ็กเลยทันทีทั้ง LINE IG อีเมล หัวจะปวด แก๊งคอลเซ็นเตอร์โอลิฟเอาอยู่ แต่ว่าแก๊งแฮ็กโอลิฟพลาดจนได้ หัวจะปวด